สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่องมิสเตอร์ฟาฬนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปอัปเดตโปรเน็ตสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายเบอร์เดิมของซิมวันทูคอลหรือซิมเติมเงินของ AIS นะครับ คำว่าเบอร์ใหม่ก็คือเบอร์ที่เพิ่งลงทะเบียนเปิดเบอร์มาไม่เกิน 7 วัน การย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเช่นกัน คุณต้องมาสมัครโปรในคลิปนี้ภายใน 7 วันหลังจากทำรายการย้ายค่ายมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิน 7 วันไปแล้วจะไม่สามารถสมัครได้นะครับ อันดับแรกขอแจ้งข่าวดีสำหรับคอบอลก่อนเลย โปรเน็ตความเร็ว 10 Mbps แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดเดือนละ 482 บาท กับโปรเน็ต Max Speed เดือนละ 399 บาท เดือนนี้ยังได้สิทธิ์ดูบอลฟรี 3 เดือนติดไปให้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนโปรแบบติดฝับก็ยังได้เน็ตแถมเบิ้ลมาให้ในเดือนที่ 2 อยู่เหมือนเดิมครับ สำหรับโปรของการเปิดเบอร์ใหม่ที่น่าสนใจตัวแรกจะเป็นตัวนี้นะครับ แพ็คเน็ตความเร็ว 10 Mbps ไม่อั้นไม่ลดสปีดเดือนละ 482 บาท ตัวนี้ยังสามารถใช้งานเน็ตในความเร็ว 10 Mbps ได้แบบไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณการใช้งานอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ยังสามารถต่อโปรแบบอัตโนมัติได้รวม 6 รอบอยู่เหมือนเดิมด้วย ถ้าว่ากันที่เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดบนเครือข่ายของ AIS ที่ถูกที่สุดตอนนี้ก็ต้องเป็นตัวนี้แล้วนะครับ เดิมมันมีโกโม่เดือนละ 267.25 บาทอยู่ แต่ตอนนี้เขายกเลิกไปแล้วไม่มีแล้ว ใครที่ใช้เน็ตเยอะแล้วต้องการใช้งานบนเครือข่ายของ AIS ตัวนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของตอนนี้แล้วครับ ถ้าใครสนใจจะสมัครโปรตัวนี้ หลังจากคุณเปิดเบอร์ใหม่มาเรียบร้อย ก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิม 482 บาท แล้วก็ให้มากดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 450 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ แล้วพอคุณสมัครโปรเน็ตเสร็จก็ให้มากดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 4199 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก เพื่อรับสิทธิ์ดูบอลพรีเมียร์ลีกฟรี 3 เดือนด้วยครับ ตัวนี้คุณสมัครเสร็จก็เอาเบอร์ไปล็อกอินในแอป AIS Play แล้วก็เข้าดูบอลในช่อง Monomax ในแอป AIS Play ได้เลยนะครับ ย้ำว่าสมัครแพ็กเกจเน็ตเสร็จปุ๊บ ให้คุณกดรับสิทธิ์ดูบอลเลยนะครับ รักษาสิทธิ์กันด้วยนะครับ โปรดูบอลน่ะราคาเต็มเดือนละ 299 บาทเลยนะ ต่อให้เป็นราคาพิเศษมันก็ยัง 199 บาท กับคนที่ต้องจ่ายแพ็กเกจดูบอลอยู่แล้ว มันก็ช่วยคุณประหยัดไปได้เยอะอยู่นะครับ199 บาท 3 เดือนก็ 597 บาทแล้วนะครับ ต่อให้คุณต้องไปเปิดเบอร์ใหม่มาสมัคร ผมว่ามันก็ยังคุ้มนะ 597 ลบ 50 บาท มันก็ยังประหยัดไปได้ 547 บาทเลยนะครับ อ๋อแล้วก็ขอแจ้งเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เชื่อว่าตอนนี้ผู้ใช้งานโกโม่หลายท่านน่าจะกำลังมองหาทางเลือกใหม่กันอยู่ โดยเฉพาะกับคนที่ใช้เน็ตเยอะ แล้วก็ต้องการใช้งานเน็ตบนเครือข่ายของ AIS ด้วย การเลือกใช้งานแพ็กเกจนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของตอนนี้แล้ว เพราะแพ็กเกจตัวนี้มันคือแพ็กเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดที่คุ้มที่สุดเท่าที่มีบนเครือข่ายของ AIS ตอนนี้แล้วครับ เพียงแต่ถ้าคุณจะย้ายจากโกโมมา อันนี้อาจจะต้องใช้วิธีการเปิดเบอร์ใหม่เอา หรือไม่ก็ต้องย้ายค่ายไปค่ายอื่นก่อน ถึงจะย้ายกลับมาสมัครที่ AIS ได้นะครับ เพราะว่า AIS กับโกโมถึงเขาจะบอกว่ามันเป็นคนละค่ายกันก็จริง แต่หลังบ้านเขาก็ยังนับรวมอยู่ในระบบเดียวกันอยู่นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นการย้ายค่ายไปมาระหว่างโกโมกับ AIS โดยตรง มันจะไม่สามารถใช้สิทธิ์การย้ายค่ายเบอร์เดิมมาสมัครโปรตัวนี้ได้ครับ แพ็กเกจตัวต่อไปก็จะเป็นโปรเน็ต Max Speed เดือนละ 399 บาทครับ ตัวโปรจะให้เน็ต Max Speed หรือเน็ตความเร็วสูงสุดมา 100 กิกะไบต์นะครับ แล้วพอคุณใช้งานครบ 100 กิกะไบต์มันจะติดฝับหรือลดความเร็วลงมาที่ 1 Mbps ให้คุณใช้งานได้ไม่อั้นจนครบรอบ 30 วัน โปรตัวนี้สามารถต่อโปรแบบนี้ได้รวมทั้งหมด 12 รอบนะครับ สำหรับใครที่ต้องการจะสมัครโปรตัวนี้ หลังจากคุณเปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเรียบร้อย ก็ให้เติมเงินเข้าไปในซิม 399 บาท แล้วก็ให้มากดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 399 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ แล้วก็อย่างที่บอกไป ตัวนี้ก็จะได้สิทธิ์ดูบอลพรีเมียร์ลีกฟรี 3 เดือนไปด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นพอคุณสมัครแพ็กเกจเน็ตเสร็จปุ๊บ ก็ให้คุณมากดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 3199 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก เพื่อรับสิทธิ์ดูบอลพรีเมียร์ลีกฟรี 3 เดือนด้วยนะครับ วิธีในการเข้าดูก็เหมือนกันเลยครับ คุณก็เอาเบอร์ AIS ที่คุณสมัครเสร็จนะครับ ล็อกอินเข้าไปในแอป AIS Play ครับ ถ้าเอาง่ายสุดเลยนะ แนะนำเลือกขอ OTP ก็ได้ครับ เราพิมพ์เบอร์เสร็จกดขอ OTP ไป มันก็จะเด้งเข้ามาให้ใน SMS ของเรานะครับ เราก็แค่เอาตัวเลขที่ได้มากรอกลงไป แค่นี้ก็ล็อกอินเข้าดูได้แล้วครับ อันนี้ดูได้ทั้งบนมือถือและก็ในทีวีเลยนะครับ ขอให้มันติดตั้งแอป AIS Play ได้จะอุปกรณ์อะไรก็ดูได้หมดครับ ต่อไปก็จะเป็นโปรแบบติดฝับนะครับ โปรตัวแรกจะเป็นแพ็กเกจเน็ตเดือนละ 350 บาทครับ ตัวโปรจะให้เน็ต Max Speed มาเดือนละ 30 กิกะไบต์กับเน็ตความเร็ว 15 Mbps มาให้คุณใน 60 กิกะไบต์แล้วก็ในส่วนของเน็ตแถม เดือนแรกรหัสจะเป็นดอกจัน 777 ดอกจัน 7693 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก จะได้เป็นเน็ตความเร็วสูงสุดมา 20 กิกะไบต์ส่วนเดือนที่ 2 จะเปลี่ยนเป็นรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 23502 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก มันจะได้เป็นเน็ตความเร็วสูงสุดมา 20 กิกะไบต์เหมือนกับเดือนแรกเลย แต่จะมีเพิ่มเป็นเน็ตความเร็ว 15 Mbps มาทบเพิ่มอีก 20 กิกะไบต์ ก็เท่ากับว่าในเดือนแรกเนี่ยคุณจะได้เน็ต Max Speed มาใช้งานทั้งหมดอยู่ที่เดือนละ 50 กิกะไบต์แล้วพอไปรวมกันในความเร็ว 15 Mbps ที่เขาให้มา 60 กิกะไบต์ก็เท่ากับว่าคุณจะมีเน็ตความเร็วหลักไว้ใช้งานทั้งหมดอยู่ที่เดือนละ 110 กิกะไบต์แต่ในเดือนที่ 2 เป็นต้นไป นอกจากคุณจะใช้งานได้ 110 กิกะไบต์เหมือนเดือนแรกแล้ว คุณยังจะได้เน็ตความเร็ว 15 Mbps มาเพิ่มให้อีก 20 กิกะไบต์ด้วย เบ็ดเสร็จรวมมาก็เท่ากับว่าในเดือนที่ 2 ถึงเดือนที่ 6 เนี่ยคุณจะมีเน็ตความเร็วหลักเอาไว้ใช้งานทั้งหมดอยู่ที่เดือนละ 130 กิกะไบต์ครับ แล้วหลังจากคุณใช้งานเน็ตจากความเร็วหลักหมด มันจะติดฝับหรือปรับลดความเร็วลงมาเหลือ 1 Mbps ที่คุณใช้งานได้แบบไม่อั้นจนครบรอบ 30 วัน ในส่วนของค่าโทรโปรตัวนี้จะได้เป็นโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายครั้งละ 15 นาทีนะครับ ถ้าคุณสนใจสมัครโปรตัวนี้ก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิม 350 บาท แล้วก็ให้คุณมากดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 3350 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ ย้ำว่ารหัสรับเน็ตแถมของทุกโปรในคลิปนี้คุณต้องกดรับเองทุกเดือนนะครับ แล้วก็ต้องกดรับภายใน 7 วันหลังคุณสมัครโปรหรือต่อโปรเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย ถ้าเกิน 7 วันไปแล้ว มันจะถือว่าคุณสละสิทธิ์รับเน็ตแถมไปเลยนะครับ โปรตัวต่อไปจะเป็นเหมา300 บาทนะครับ ตัวโปรจะให้เป็นเน็ต Max speed มาเดือนละ 20 กิกะไบต์กับเน็ตความเร็ว 15 Mbps มาให้คุณอีก 60 กิกะไบต์แล้วก็ในส่วนของเน็ตแถม เดือนแรกรหัสในการรับเน็ตแถมจะเป็นดอกจัน 777 ดอกจัน 7693 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก จะได้เป็นเน็ตความเร็วสูงสุดมา 20 กิกะไบต์ส่วนเดือนที่ 2 จะให้เปลี่ยนเป็นรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 23002 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก จะได้เป็นเน็ตความเร็วสูงสุดมา 20 กิกะไบต์เหมือนกับเดือนแรก แล้วก็จะมีเพิ่มเป็นเน็ตความเร็ว 15 Mbps มาทบเพิ่มอีก 20 กิกะไบต์ก็เท่ากับว่าในเดือนที่ 2 เป็นต้นไป คุณจะมีเน็ตความเร็วหลักไว้ใช้งานที่เดือนละ 120 กิกะไบต์แล้วหลังจากคุณใช้งานเน็ตความเร็วหลักหมด มันจะปรับความเร็วอีกครั้งหนึ่งลงมาเหลือ 1 Mbps ที่คุณใช้งานได้แบบไม่อั้นจนครบรอบ 30 วันเลย ในส่วนของการโทรก็จะเป็นโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายครั้ง 15 นาทีเหมือนกันนะครับ ถ้าคุณสนใจสมัครโปรตัวนี้ ก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิม 300 บาท แล้วก็ให้มากดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 9272 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ โปรตัวต่อไปก็จะเป็นเหมา250 นะครับ ตัวโปรจะให้เป็นเน็ต Max speed มาเดือนละ 10 กิกะไบต์กับเน็ตความเร็ว 15 Mbps มาให้คุณอีก 45 กิกะไบต์แล้วก็ในส่วนของเน็ตแถม เดือนแรกรหัสจะเป็นดอกจัน 777 ดอกจัน 7673 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก จะได้เป็นเน็ตความเร็วสูงสุดมา 10 กิกะไบต์ส่วนเดือนที่ 2 จะให้เปลี่ยนเป็นรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 22502 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ มันจะได้เป็นเน็ตความเร็วสูงสุดมา 10 กิกะไบต์เหมือนกับเดือนแรก แล้วก็จะมีเป็นเน็ตความเร็ว 15 Mbps มาทบเพิ่มอีก 20 กิกะไบต์ด้วย ก็เท่ากับว่าในเดือนที่ 2 เป็นต้นไป คุณจะมีเน็ตความเร็วหลักไว้ใช้งานที่เดือนละ 85 กิกะไบต์ครับ แล้วพอคุณใช้งานเน็ตจากความเร็วหลักหมด ความเร็วมันจะปรับลดลงมาเหลือ 384 kbps ให้คุณใช้งานได้จนครบ 30 วันนะครับ ส่วนเรื่องการโทรตัวนี้ก็จะได้เป็นโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายครั้ง 15 นาทีไปด้วยเหมือนกัน ถ้าใครสนใจสมัครโปรตัวนี้ก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิม 250 บาท แล้วก็ให้มากดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 9284 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ ต่อไปก็โปรตัวที่4นะครับจะเป็นแพ็กเกจเดือนละ200บาทครับตัวนี้จะให้เน็ตมา2ส่วนนะครับส่วนแรกจะเป็นเน็ตความเร็ว 6 Mbps สามารถใช้งานได้เดือนละ25 GB กับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเน็ตแถมสำหรับรหัสในการกดรับเน็ตแถมเนี่ยเดือนแรกจะเป็นรหัสดอกจัน777ดอกจัน22001เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกมันจะได้เป็นเน็ตความเร็ว 6 Mbps มาให้คุณ15 GB ส่วนเดือนที่2จะให้คุณเปลี่ยนเป็นรหัสดอกจัน777ดอกจัน22002เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกมันจะได้เป็นเน็ตความเร็ว 6 Mbps มา15 GB เหมือนเดิมแล้วก็จะมีเน็ตความเร็ว15 Mbps มาเพิ่มอีก20 GB ด้วย ก็เท่ากับว่าในเดือนที่2เป็นต้นไปคุณจะมีเน็ตความเร็วหลักไว้ใช้งานอยู่ที่เดือนละ60 GB ครับ แล้วหลังจากคุณใช้งานเน็ตความเร็วหลักหมดปุ๊บความเร็วมันจะปรับลดลงหรือติดฝับลงมาที่384 kbps ที่คุณใช้งานได้จนครบรอบ30วันครับ ส่วนเรื่องค่าโทรโปรตัวนี้จะมีเป็นค่าโทรทุกเครือข่ายไปให้เดือนละ50นาทีนะครับจะไม่ใช่โทรไม่อั้นเหมือนกับ3โปรแรกนะครับสำหรับใครที่สนใจสมัครโปรตัวนี้ก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิม200บาทแล้วก็ให้มากดรหัสดอกจัน777ดอกจัน2200เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ ต่อไปก็เป็นโปรเดือนละ150บาทนะครับตัวนี้จะได้เป็นเน็ตความเร็ว2 Mbps มาเดือนละ10 GB พอคุณใช้งานครบ10 GB ปุ๊บมันจะติดฝับหรือลดความเร็วลงมาที่64 kbps ถ้าใครสนใจจะสมัครโปรตัวนี้หลังจากคุณเติมเงินเข้าไปในซิม150บาทเสร็จปุ๊บก็ให้คุณมากดรหัสดอกจัน777ดอกจัน2150เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ สำหรับโปรเสริมโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายตัวนี้มันจะเป็นแพ็กเกจเสริมของแพ็กเกจเน็ตที่เราอธิบายไปตอนต้นอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการสมัครโปรโทรฟรีตัวนี้เพิ่มคุณต้องสมัครแพ็กเกจเน็ตตัวใดตัวหนึ่งที่เราอธิบายไปข้างต้นให้เรียบร้อยก่อนมันถึงจะสมัครเพิ่มได้นะครับแล้วก็ต้องมาสมัครภายใน7วันหลังจากคุณเปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเรียบร้อยแล้วเหมือนกันถ้าเกิน7วันไปแล้วมันจะไม่สามารถสมัครได้นะครับ สำหรับโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายตอนนี้ราคาจะอยู่ที่เดือนละ59บาทครับสามารถโทรได้ไม่อั้นทุกเครือข่ายเลยแต่จะมีข้อจำกัดเดียวเหมือนกันก็คือโทรได้ไม่เกินครั้งละ15นาทีครับแต่พอคุณโทรครบ15นาทีคุณวางสายแล้วโทรใหม่ได้ไม่อั้นเลยไม่จำกัดจำนวนครั้งในการโทรเลยครับใครสนใจจะสมัครตัวนี้เพิ่มหลังจากคุณสมัครแพ็กเกจเน็ตเรียบร้อยก็ให้คุณเติมเงินเพิ่มเข้าไปในซิมอีก59บาทแล้วก็ให้มากดรหัสดอกจัน777ดอกจัน9184เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ แต่ก็ต้องแจ้งก่อนว่าโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายตัวนี้มันสามารถต่อโปรอัตโนมัติได้รวมแค่3รอบเท่านั้นนะครับจะไม่เท่ากับโปรเน็ตนะครับ สำหรับใครที่ต้องการจะประหยัดกว่าโปรที่อธิบายไปตอนต้น แล้วพอจะเหมาจ่ายเป็นรายปีได้ ตอนนี้ทาง AIS ยังมีเป็นแพ็กเกจเน็ตมาราธอนแม็กให้อยู่นะครับ จะเป็นแพ็กเกจเน็ตความเร็ว 15 Mbps แบบเหมาจ่าย 3 เดือน 6 เดือน แล้วก็ 12 เดือน จะมีทั้งแบบใช้งานได้เดือนละ 50 กิกะไบต์ และก็ใช้งานได้เดือนละ 100 กิกะไบต์เลย และก็จะมีทั้งแบบที่เป็นซิมเน็ตแบบสำเร็จรูปเลย เป็นซิมมาราธอนแม็กเลย แล้วก็จะมีแบบที่เป็นแพ็กเกจสำหรับเติมเงินสมัครเอง 2 แบบนี้มันจะเป็นโปรเดียวกันเลยนะ รายละเอียดเดียวกันเลย จะต่างแค่ว่าถ้าเป็นแบบเติมเงินสมัครเองเนี่ย คุณต้องไปซื้อซิมเปล่ามาต่างหากก่อน มันก็จะแพงกว่า 50 บาท แถมการเติมเงินสมัครเองเนี่ย มันก็ไม่สามารถจะใช้พวกคูปองส่วนลดอะไรร่วมได้ด้วย แต่กับบางคนที่มีซิมอยู่แล้ว หรืออาจจะทำการย้ายค่ายเบอร์เดิมมา แล้วต้องการจะใช้วิธีนี้ ก็สามารถจะใช้วิธีการเติมเงินและกรอกสมัครตามนี้ได้เลยครับ โอเค ไปดูกันที่แบบแรกก่อนเลยนะครับ แบบแรกจะเป็นเน็ตความเร็ว 15 Mbps ให้คุณใช้งานได้เดือนละ 100 กิกะไบต์ต่อเนื่อง 12 เดือน ราคาจะอยู่ที่ 2,750 บาท รหัสในการสมัครจะเป็นดอกจัน 777 ดอกจัน 7792 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ แบบที่ 2 จะเป็นเน็ตความเร็ว 15 Mbps เหมือนกัน แต่จะใช้งานได้เดือนละ 50 กิกะไบต์ครับ จะมี 3 ระยะ 3 ราคา แบบใช้งานต่อเนื่องได้ 3 เดือน ราคาจะอยู่ที่ 590 บาท รหัสในการสมัครจะเป็นดอกจัน 777 ดอกจัน 7697 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก แล้วก็แบบ 6 เดือน ราคาจะอยู่ที่ 1,150 บาท รหัสในการสมัครจะเป็นดอกจัน 777 ดอกจัน 7698 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก แล้วก็แบบ 12 เดือน ราคา 2,200 บาท รหัสในการสมัครจะเป็นดอกจัน 777 ดอกจัน 7692 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ ราคาที่บอกไปเนี่ยคือราคาที่รวมแวตให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่จะซื้อซิมมาเติมเงินสมัครเองก็ให้คุณเติมเงินตามที่แจ้งไปเป๊ะๆได้เลย แต่ก็ต้องแจ้งก่อนว่าโปรชุดนี้มันจะสมัครได้เฉพาะเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายเบอร์เดิมมาไม่เกิน 30 วันเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิน 30 วันไปแล้วจะไม่สามารถสมัครได้ครับ ส่วนใครที่จะซื้อเป็นซิมสำเร็จรูปแนะนำกดลิงก์จากตะกร้าใต้คลิปก่อนนะครับ กดลิงก์ไปเก็บคูปองเอาไว้ก่อน มันจะเป็นคูปอง YouTube X Shopee ครับ ของเดือนนี้มันจะให้ลดได้สูงสุด 15% เลย พอคุณเก็บเสร็จปุ๊บ ถ้าคุณไม่ได้รีบอะไรมากนะ แนะนำรอก่อนครับ รอซื้อตามช่วงเวลาที่เป็น flash sale หรือไม่ก็พวกวันเลขเบิ้ลอย่าง 11 11 หรือไม่ก็ 12 12 ดีกว่านะครับ มันจะได้เป็นราคาที่ถูกลงไปกว่าแบบเติมเงินสมัครเองค่อนข้างเยอะเลย โอเคสำหรับเนื้อหาทั้งหมดที่จะมาอัปเดตให้ทราบกันของเดือนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครที่ดูแล้วคิดว่าพอมีประโยชน์บ้างก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ลาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ